ตั้งใจฟังให้ดีนะ ก่อนปีใหม่ของใครบางคนที่รักพวกเรามาก ให้กับใครบางคนในห้องนี้แล้วก็ทั่วโลก ก่อนปีใหม่ 2560 ปีหน้านี้ปีระกาปีฟ้าเปิด รวยเสียเถิดอย่าขัดใจนะลูกหนา ให้รวยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
สาธุ
บุญท่วมฟ้าสมบัติเต็มแผ่นดิน
สาธุ
ขอให้สวดธรรมจักรกันต่อไป
สาธุ
ดังฝนหลั่งต่อเนื่องในกระแสสิน
สาธุ
ด้วยใจใสๆกว่าน้ำที่ไหลริน
สาธุ
อุปสรรคทั้งสิ้นจะมาลาย
สาธุ
จนจะรวยรวยยิ่งรวยกันยกใหญ่
สาธุ
เศรษฐีใหม่จะเกิด